ไปขอโชคขอลาภเปิดหัวม้วนกันดีกว่า
ดีค่ะ
ที่จังหวัดพะเยาฮะคุณผู้ชมสาธุชนเข้ามารวมตัวกันไปขอโชคลาภจากกุมารทองเงินล้าน ต้องเงินล้านเลยนะ
ค่ะ
ชื่อเป็นมงคลยิ่งนัก
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่วัดสันป่าม่วงตั้งอยู่ที่ตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาไปหาคุณชาวบ้าน
อืม
และคุณเหล่าสาธุชน
นี่
<laughs> ไปขอโชคขอลาภกันไง
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเลยกุมารทองเงินล้านฮะชาวบ้านเขาเชื่อแล้วศรัทธาอย่างมากเขาบอกว่าให้โชคให้ลาภมาหลายครั้งแล้วชาวบ้านในพื้นที่เล่ากันนะบอกว่ากุมารทองตนเนี้ยเคยให้โชคหลักล้านนะทำให้ชาวบ้านที่เขานับถือกันเขาก็นำของมาถวาย
ค่ะ
อะไรบ้างอะเสื้อผ้าเด็กนี่เห็นไหม
อืม
เสื้อกงเสื้อกล้ามเด็กใส่จะได้เล่นชิวๆ
ค่ะ
แล้วเป็นชุดลายทหารก็มี
นี่
ของเล่นเด็กก็มา
โอ้
แล้วยังมีน้ำดงน้ำแดงเพียบเลยนะ
ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครานี้ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ได้พบกับคุณชาวบ้าน
ค่ะ อา
ที่เคยได้รับโชคลาภมารวมตัวกันจุดจุดจุด
จุดธูปเสี่ยงทาย
เฮ้ย
มาเป็นเพลงฮิตเพลงฮอตของตลอดข่าว
อุ๊ยระวังนะ
นี่
ร้อนมือร้อนมือเห็นไหม
ระวังอะไร
อ้อ
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ค่ะ
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
นี่ก็ต้องจุด
มันก็ต้องทนร้อน
มาแล้วหนึ่ง
เออ
อาม อาม
อะไร
อา
อะไร
ไม่ใช่
อะไร
โอก
อะไร
เอาให้ถูก
อาม
อะไร
อามอกแอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นอะไร
เออ
พูดไม่ได้ไง
<laughs> ลิ้นไก่สั้นขึ้นมาทันที
มันพูดชัดไม่ได้ไง
พูดไม่ได้เหรอ
มันแปลกมากเลยนะเวลาจะพูดไอ้ตัวเลขเนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ
อ๋ออาการแบบลิ้นจุกคอ
หรอมีอันแบบนี้ ค่ะ
เอาครีมหนีบลิ้นออกมา
เอาดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะ